Test ทดสอบ ทดสอบ Test ทดสอบ ทดสอบ Test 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 นี่คือการทดลองไลฟ์สดครั้งที่สองเป็นการ test เสียง test ระบบ donate นะจ๊ะ แป๊บหนึ่งเนอะ สวัสดีคนเข้ามาใหม่นะจ๊ะ แป๊บหนึ่งเนอะมันปักหมุดยังไงเอ่ย ปักหมุดข้อความ อ่า เรียบร้อย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีครับ มันเป็นเกมใหม่ชื่อ inzoi หรือ inzoi อะไรสักอย่างนี่ครับผม แป๊บหนึ่งนะ ผมขออนุญาตเอาแมวท่าน ซี อี โอ ไปเก็บก่อน มาเนี่ย ผมจะลองรบกวนเสียงดังนะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ โอเค และคุณก็อยู่กับเกม inzoi นะครับผมหรือ inzoi inzoi อะไรสักอย่าง ซึ่งเป็นเกมคล้ายๆ The Sims นั่นแหละครับผม ซึ่งราคาเกมเราค่อนข้างที่จะโหด มากๆ แต่เดี๋ยวนะ ทำไมไอ้นี่ผมไม่ขึ้นวะ แป๊บหนึ่งนะ มันไม่ขึ้นได้ไงเอ่ย แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ อืม ปกติมันต้องขึ้นไอ้นี่ดิ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้น แป๊บหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมขออนุญาตจัดการตัวเองแป๊บหนึ่ง ไม่แป๊บหรอกดูทรงแล้วน่าจะนานเลย <laughs> อือฮึ อ๋อ นี่ไง แล้วก็ มาวางใส่ตรงนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ กำลังมีปัญหากับระบบ โดนงโดเนทอยู่ โอเค เฮ้ย มันขึ้นหน้านี้ได้ไงว่า โอ บี เอส เนี่ย โอเค ขึ้นแล้ว สักนิดนะจ๊ะ เออ ใครว่า stream มันง่ายวะ ไม่ง่ายเลยนี่หว่า <laughs> สวัสดีคนดูใหม่ทุกท่านนะจ๊ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ คนที่สนับสนุนที่สุด โอเค เอาวางไว้ตรง นี้ เอ้ย มันลกไปเปล่าวะ ไม่หรอก คิดมาก ใช่ไหม ปึ๊บ ได้ โอเค น่าจะประมาณนี้ โอเค น่าจะไม่มีปัญหาแล้วแหละ มากลับเข้ามาสู่ในเกม <laughs> สวัสดีครับ อ๋อ ที่สารคามไม่มีแผ่นดินไหวนะครับ หรือมีแต่ผมไม่รู้สึกแฮะ โอเค เราว่าเรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่า กับเกม inzoi inzoi อะไรสักอย่างนี่ครับผม เกมราคาแพงมาก แล้วคอมผมก็ เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ
Wheaton Thames
คอมค่อนข้างที่จะไม่โอเคมากๆเพราะกระตุก
Demi Siku Smart.
จัดๆ ตอนนี้ผมต้องปรับทุกอย่างเป็น very low แล้วเปิด ไม่รู้ว่า เอฟ พี เอส มันเท่าไหร่เนี่ย
Quenta
คิดถึงป้าเอ๋จังเลย <laughs> ใจเย็น ว่าแต่อีหนูจะไปไหนเนี่ยลูก หนูจะไปไหนเนี่ยลูก นี่คือหน้าตาซอยของผมนะครับผม อย่าเพิ่งตัดสินใจนะ เห็นแบบนี้แต่เป็นผู้ชายเนอะ ร่างกายเป็นไงบ้างครับร่างกายดีขึ้นแล้วครับผมอ๋อจริงๆผมกะจะมา stream rov นะครับแต่มันมัน stream ไม่ได้นะครับผมเนื่องจากผมต่อเอ่อคอมเข้ากับโทรศัพท์มือถือไม่เป็นมันต้องซื้อการ์ด capture card อะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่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 ฉันไม่ได้ชอบผู้ชายอ้าว เรียบร้อย เกมดับ เรียบร้อยเกมดับ <laughs> เกมดับ เรียบร้อย โอ้ยน้ำน้ำตาไหลเลย โอ้ย น้ำตาไหลพรากเลยเกมดับ
ฟันคุดอาการดีขึ้นยังครับเจ้งู
อุ้ย ขอบคุณสำหรับโดเนทครับผมฟันคุดอาการดีขึ้นแล้วจ้า เรียบร้อยเกมดับ คอนเทนต์ไปไหนเนี่ย ขอบคุณสำหรับ donate แรกนะจ๊ะไอ้สิบบาทได้เป็นของผม donate ให้ตัวเองเองแหละทดทดสอบระบบ donate ไง <sighs> มันจะไปกันรอดไหมนะคุณผู้ชม คอมดีมากครับเห็นแล้วชอบ <laughs> แล้วคุณจะหาว่าผมคอนเทนต์ไม่ได้นะคือผมปรับต่ำแบบต่ำสุดจริงๆนะ very low หมดเลยอะ <laughs> อ้อจริงๆผมต้องปักอันนี้ให้ดอเรียนี่ ดอเรียอยู่ไหนวะแป๊บนึงนะ หาคอมเมนต์ไม่เจอฮะ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ เอาแหละ คอนเทนต์ในวันนี้น่าจะมาลองเล่นแล้วลองดูว่าเกมจะดับหรือเปล่า ซึ่งก็น่าจะดับแหละหรืออาจจะไม่ดับก็ได้ เกมดีเกินไปไม่ไม่ไม่เกมอ่ะ ดีแต่คอมอ่ะเราอ่ะไม่ดี <sighs> ขายของอ่ะ โอ้ไม่ได้เล่น rov ด้วยสิไม่รู้จะขายยังไง inzoi เติมได้ปะ ไม่น่าได้นะ ชื่อเกม inzoi inzoi จ้าเป็นเกมคล้ายๆ The Sims นี่แหละประมาณนี้ เกมแต่ง ไอเกมแต่งไม่เท่าไหร่คอมผมแต่งได้เลยประเด็น เออทุกคนผมอยากถามว่าเสียงมันโอเคหรือยังทั้งเสียงพูดเสียงเกมมันมีอะไรดังไปเบาไปหรือไมค์มันแตกอะไรไหมเอ่ย เดี๋ยวผมขายให้ เฮ้ยทุกคนขยันขายจังเลยอะ เพจเจยุ้ยเติมเกมมานะ โอ้ย น้ำตาร่วงเลย ไอช่วงซ้อมไอช่วงทดลองไลฟ์อ่ะก็ มันไม่ได้หลุดขนาดนี้นะ แต่พอไลฟ์ปุ๊บหลุดปั๊บเลยเครียดเลย โอเคเสียงปกติทุกอย่างแล้วเนาะ เสียงเจ๊ยังสวยอยู่เดี๋ยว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  เสียงเจ๊ยังสวยนี่หมายความว่าไงเอ่ย <sighs> โอเค
Kunivel. Solly Tom Tom two.
สิ่งที่ผมต้องการจะทำในวันนี้คือเฮ้ยโดเนทมา
Romy Du menza bienta. Voca api tanoi he lenza tomata grog du
เทศ
เทพ
bienta. S A Barino bienta
แค่นี้เลยเหรอเอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับโดเนทนะครับเฮ้ยโดเนทไม่ขึ้นจอเหรอ
Thames Grocer. Frostly demi siku smast. Sun kilia Billy.
โดเนทไม่ขึ้นจอโอ้ยขึ้นอยู่นี่
Fisto bu za means cook hall soy. When
ขอบคุณสำหรับอิซูมิสองร้อยบาทโอ้ สองร้อย สองร้อยเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนูเอ็งจะไปไหนกลับมานี่ก่อน กลับมานี่ สิ่งที่นี่คือบ้านของผมนะครับผมยังไม่ได้ตกแต่งยังไม่ได้อะไรเลยอ่าอันนี้ส่วนนี้เป็นตัวของผมไอ้เต้าเต้งูไง นี่ไง ภาพเหมือน gta san มากๆอ่ะ แล้วทุกคนไหว้พวกเขาเทสโอเคเลย
Tomato grog
เฮ้ย
bienta.
ไอ้ตัวซอยของผมนี่ขยันเดินไปไหนมาไหนเองเหลือเกิน
Thames Grocer.
อย่าหลุดอีกนะ
Frostly
อย่าหลุดอีกนะ
smast. Sun
สบายดีครับทุกคนโอ้ แหม
Festo bu za benta means cook hall soy.
ทุกคน รู้สึก รู้สึกลูกเพจ
When tata
ลูกเพจเจยุยปะเนี่ยขยันจะขายของให้กันดีเหลือเกิน โอ้ยเจเอ้ยเจยุยรักตายเลยแบบนี้ เอาล่ะผมต้องการหางานก่อน อืม ไม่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  ทุกคน มันหางานที่ไหนวะ เราต้องสมัครงานที่ไหนวะ มันไล่น่องแล้วไง
Yes, C. Romy Compri.
ทุกคนอย่าเพิ่งเก็บดอกตอนนี้ตัวละครผมไม่มีงานทำ ฉันไม่มีงานทำฉันต้องการหางาน
Barino bienta Wheaton Thames Grocer.
เราต้องหางานที่ไหน วะ
Frostly demi siku smast.
โทรศัพท์เหรอ
Sun kilia Billy.
เป็น บัญชีให้เจยุย
Festo bu za benta means cook hall soy. Quen tata lemon ronye.
ตอนนี้ได้ เงินเดือนสองบาทครับ โอเคเลย
Blano Kipsy.
เดี๋ยวไปกู้เจยุ้ยมาโดเนทก่อนใจเย็นรายนั้นนะดอกเบี้ยมหาศาล เราลืมไปแล้วใช่ไหมว่าสปอนเซอร์เราคือเพจพ่อมดอะ พ่อเพจพ่อมด Clever Pay อะ เรียกเจยุ้ยจนติดปากกันเลยทีเดียวเชียว
Romy Compri. Du menza bienta.
แป๊บนึงนะผมจะเลย
Voca api tanoi he lenza tomata grog du
โอ้ยกดในกระเพาะเยอะเกิน
bienta. S A Barino Bienta Wheaton Thames Grocer.
โอ้ นี่ไงสมาร์ทโฟน
Frostly Demi
เราจะหางานได้จากที่ไหนเอ่ย
Billy. Festo Boo Z A Benta means
Event Diary Pagement New
Quen Tata Lemon Bronyo.
อืม School Message Lector ไอ้นี่ก็จะเดินไปไหนเนี่ย เราจะหางานได้จากที่ไหนอะ เอาเป็นว่าค่อยหางานแล้วกัน เนาะ คิดอะไรมาก ไปผจญภัยกันดีกว่า นี่นะครับผมเกม inzoi กุ้งอันนี้เอได้ไหมใจเย็นๆ นี่คือเกม เกมที่เขาว่าเป็นเกมที่ ภาพสวยงามที่สุด แต่พอมาอยู่ในคอมของ ผมหรือเจ๊งูเนี่ย สภาพไม่ต่างจากเกม gta san เลย <laughs> ดูครับความสวยงาม ต้นไม้เป็นต้นไม้ รถเป็นรถ จี ที เอ วี ยังสวยกว่านี้เลยเนี่ยเฮ้ยคอมไม่ไหว อุ้ยแต่หมาทำมาดีนะเนี่ย วันนี้เรามาเดินดูโลกกันแล้วกัน ไอ้หมาทำมาดีมาก หมาตาแดงเอ้ย มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากแนะนำ เกมนี้มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากแนะนำมาก ก็คือเวลาทำอาหารอ่ะ ละเอียดเวอร์
Benza Tomata Grog.
โลสุดๆ ดินน้ำมันเวอร์ ทุกคนหยุดบูบี้คอมผมได้ปะ
Wheaton Thames.
หยุดบูบี้เดี๋ยวนี้เลยนะ
Frostly Demi Single Smallest. Sun Kilia
ทุกคนจะบูบี้คอมผมไม่ได้นะ น้องก็พยายามของน้องเต็มที่ปะถ้าหลุดอีกรอบนี้ไปแล้วนะ
Lemon Bronyo.
โอเค make food ทำอาหารกันดีกว่า chicken อุ้ย โอ้ มันอ่านว่าอะไรเนี่ย ไตเกียวบกตกบกกี เฮ้ย เอาล่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาทำตกบกกีกันจ้า เอาแมวเจ๊ไปเลย ทำไมบ้านเจ๊ไม่มีหลังคา ถ้ามันมีหลังคาแล้วเราจะมองยังไงล่ะ เรามองไม่เห็นตัวละครเราเอานะ นี่สิ่งที่ผมชอบคือเวลาซอยมันทำอาหารอ่ะ
Tom Tom two. Yes.
มันค่อนข้างละเอียดเลย ดูดิ
Romy Winfrey. Do Menza Bienta.
ถึงขนาดปรับภาพโลเป็น gta san ยังไง แต่มันก็ละเอียดอยู่ดีอะ
Grog.
บ้านผมแผ่นดินไม่ไหวครับผมสำหรับบ้านใครที่แผ่นดินไหวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ขอให้ปลอดภัยเนอะอุ้ย
Frostly Demi.
พูดไลฟ์สดปากนี่ทุกทีเลยนะ ตาจะไหล
Festo Boo Z A.
และนี่คือการทำตกบกกี
Quen Tata Lemon Bron.
ดูสิ ละเอียดมากขนาดปรับภาพโลนะเนี่ย ภาษาตกเวอร์ <laughs> ขอโทษได้ไหมล่ะ ปกติอ่านเป็นภาษาอังกฤษก็ยากอยู่แล้วนะ แต่พอเป็นภาษาเกาหลีเขียนเป็นอังกฤษอะยากเข้าไปใหญ่เลย เรียบร้อยตกบกกี
Solly Tom Tom two.
ไปไหน
Yes C. Romy
ไปไหน
Free. Do Menza Bienta. Boca Api Tanoi
ไปไหน ไปไหน เฮ้ย อีหนู ไปไหน เอาข้าวหนูไม่กินอ่ะ ไม่ละเอียดจะยังไงเป็นชิ้นๆอยู่เลย มันคนละละเอียดไว้ล่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนที่มาใหม่นะครับผม สำหรับคนที่ถามหา rov นะครับ อันเนี้ยมันเป็นแค่ไลฟ์ทดสอบเฉยๆนะครับผม ก็จะกลับไปไลฟ์ rov นั่นแหละ แล้วก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ rov นะครับผม แต่ช่วงนี้ก็ศึกษาเกี่ยวกับการไลฟ์สดไง ก็เลยช่วงนี้ห้าวๆหน่อยว่าแต่อีเจ๊งูมึงจะไปไหนเนี่ย อีงู เป็นไงครับผม ภาพ โอ้โห อุ้ย frame rate frame rate เนี่ยข้ามถนนไม่ได้นะ เพราะป้ายยังแดงอยู่เห็นไหม ความสมจริง <laughs> ก็ผมบอกไว้แล้วว่าผมจะมาไลฟ์ไงก็เปลี่ยนแปลงตัวเองบ้าง ก็หาทำอะไรใหม่ๆที่มันกระตือรือร้นขึ้นอีกนิดนึงไง เดี๋ยว <laughs> นอกใจน้องฉี่แล้วใจเย็น เอ๊ะจริงๆผมควรเปิดเพลงในไลฟ์ตัวเองปะ แต่ผมกลัวมันติดลิขสงลิขสิทธิ์อะเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่เขียวอีกเหรอเนี่ยเฮ้ย มันยังไม่เขียวยังไปไม่ได้อะได้ แหม มันก็ไม่มีรถนะ โอ้โห เคเลย ว่าแต่หนูจะไปไหนเนี่ยอีอีงู อะปล่อยอีงูเดินไปเรามาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่า ภาพสวยมาก <laughs> ทุกคนหยุดบูบี้คอมผมทีนี่ โอ้โห เป็นไงล่ะ จี ที เอ San อยากรู้หนูมาทำอะไรเนี่ย เอ้ยผมอยากรู้ตัวละครผมมาทำอะไรเนี่ย รอบที่แล้วสี่ร้อยบาท รอบนี้ห้าร้อยเลย อะไรหรือ อ๋อ โดเนทหรือเปล่าจำไม่ได้ เอาเป็นว่านางแค่มายืนดูริมหาด แล้วก็รู้สึกดี แค่นี้เลยใช่ไหม โอเคเลย อินดี้ชะมัด กลับบ้าน ต๊กบกกีอยู่บ้านนะกลับไปกิน ไป โอ้ย มันเร่งได้ เกมเนี้ยมันสามารถเร่งเวลาได้เหมือน The Sims นะครับผม แต่คอมแบบผมอาจจะเสี่ยงไหม เพราะตอนที่ซ้อมอ่ะ ผมกดเร่งเวลา แล้วเกมมันหลุดไปเลย <laughs> เกมมันหลุดไปเลย ทุกอย่างมันดับบุบไปในทันทีเลย เราจะลองไหม ถ้าเรากด very fast คูณสี่เข้าไปอ่ะ แล้วเกมมัน แล้วเกมมันหลุดอ่ะ คุณผู้ชมคิดว่าไง คุณผู้เบิ่งคิดว่าไง ลองดูไหม เอาไหม ลองกดเร่งเวลาดูไหม มีใครสนใจเปล่า จะทำไปมันหลุดแน่เลย แต่ทำเลย <laughs> เอาล่ะ ลุ้นด้วยกันว่ามันจะหลุดหรือเปล่า <laughs> อย่าอย่าอ้ออย่าอย่าอย่าโอเคโอเคหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว หยุดแล้วหยุดแล้ว <laughs> ชอบความที่คุณผู้ชมต้องมานั่งห้าม <laughs> น้ำตาจะไหลขอแชร์นะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ดูภาพสวยๆของเกมไปนะจ๊ะ gta san ยังไงก็ gta san ซื้อเกม หนึ่งพัน มายังไงให้เล่นเหมือนเกม ยี่สิบ ปีที่แล้วได้อะ อีกหนึ่งสิ่งที่เสี่ยงก็คือเวลาขึ้นรถบัสรถโดยสารนี่แหละ เสี่ยงสุดๆ เสี่ยงเกมหลุด